ระยะเวลาในตอนเนี้ยครับที่ว่าเราเหมือนว่าบ้านเมืองที่สงบกันนะครับ
ครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับกับบ้านเมือง
รู้สึกดีครับรู้สึกดีมากๆเลยค่ะ
อ๋อรู้สึกดีเหรอครับ
ใช่ค่ะ
246ครับ
อ่าและคือใส่นี้คือเหมือนแบบจะมีเรื่องหรือเปล่าครับเนี่ย
อ๋อไม่ได้มีเรื่องค่ะ
อ๋อคือ
ขอรีตัวกันนะพี่
คือผมอยากจะถามว่าแบบ เก็บก่อนได้ไหมครับพอดี
เก็บได้ไหมครับเก็บได้ไหมครับ
มาคุยเฉยๆครับ ใจเย็นๆก่อนนะครับ
ไม่ค่อยชอบผมสีนี้อะค่ะ
คุณ
ไม่มึงจะไปแทงทำไมกูจะให้เขาไปกูจะกูจุฬา
เอากูไม่ชอบอ่ะไม่ชอบผมสีนี้อ่ะแบบบอก
กูว่าทับตายเรียบร้อย
ขอบคุณที่เข้ามาเป็นเรื่องราวในชีวิต น้องบ่คิดว่าเรื่องของเฮาสิจบลง ง่ายได้ แม้สิหูสึกว่ามันเร็วเกินไป ไอ้ก็แค่นี้ยังบ่ได้ อีกแล้ว